น้ำซุปเขาเจ๋งครับ เนื้อตุ๋นก็เจ๋งไก่ก็เจ๋ง
ไก่ตุ๋นมันเปื่อยดีครับ
จะไม่ใช้ของสำเร็จครับ เช่นกระเทียมเจียวพริกป่นน้ำส้มทุกอย่างจะร้านจะทำเองหมดเลยครับ จะไม่ใช้ของสำเร็จแม้กระทั่งน้ำแข็ง ก็มีเครื่องทำน้ำแข็งทำเองด้วย สวัสดีครับ ชาญนะครับเป็นเจ้าของร้านชาญบะหมี่ไก่ตุ๋นเชียงใหม่ครับ เปิดมา 11 ปีแล้วครับ เริ่มต้นก็จะเปิดที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ย้ายไปที่พเนตร แล้วก็ย้ายไปนันทาราม นันทารามจะเป็นสาขา1ครับ ตรงนี้จะเป็นสาขา2ครับที่ใหม่ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยครับ พอชอบกินมากๆ เราก็อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองครับ แล้วเราก็เลยไปเรียนมาแล้วก็จากคุณแม่ครับ ช่วยสอนปรับสูตรนิดหน่อย กับการร่ำเรียนมาจนมาลงตัวเป็นสูตรนี้ได้ครับเครื่องยาจีนก็ต้องใช้ต้องสั่งทำใช้เวลาทำประมาณ 1 วันนะครับ ออกมาเป็นเมนูที่ทานได้นะครับ มีข้าวมีเกาเหลา มีเมนูทานเล่นทุกอย่างครับ น่องปีกตีน หมูตุ๋นกินก๋วยเตี๋ยวแบบตุ๋นนะครับ45 บาทนะ
น้ำซุปเข้มข้นมากครับพี่ตัวไก่ครับนุ่มมากครับผมแทบจะละลายในปากเลยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวไก่รวมนะครับ ก็จะมีทั้งน่องไก่ทั้งปีกไก่ทั้งไก่ตีนไก่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือไก่ร้านนี้เขาละลายมากนะครับมันตุ๋นได้ดีมาก
พริกป่นเขาครับเพราะว่าปกตินี่ผมเป็นคนชอบกินพริกป่นอยู่แล้วเนาะพริกป่นเขาเหมือนกับแบบทำเองแล้วสะอาดกินแล้วท้องไม่เสียเนาะ
ชอบเกาเหลารวมไก่
ตุ๋นเปื่อยไก่เปื่อยอร่อยมากเลยค่ะ
คิดอะไรไม่ออกก็คือต้องก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยครับผม
ส่วนที่อยู่ที่นี่นะครับจะเป็นจริงใจวิลเลจนะครับจะอยู่ข้างกับ JJ Market เดิมนะสาขา1จะอยู่นันทารามครับวัวลายซอย5ครับ ส่วนสาขา 2 ที่นี่จริงใจวิลเลจครับสาขา1จะเปิด 8 โมงถึง 3 โมงเย็นครับ ส่วนสาขา 2 จะเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ สำหรับลูกค้าท่านใดถ้าไม่สะดวกมาร้านนะครับก็สามารถสั่งในแอป Robinhood ได้นะครับ ในแอป Robinhood ส่งเชียงใหม่นะครับ ราคาเท่าหน้าร้านปริมาณเท่าเดิมครับ Robinhood ครับผม
Eating Out Map.